สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ เฮลท์ตี้ติดเกาะ by อบจภูเก็ต วันนี้เราจะพาทุกคนมาสัมผัสพื้นที่สีเขียวแห่งใหม่ของชาวกระทู้กันค่ะ นั่นก็คือ สวนสาธารณะกระทู้โฉมใหม่ สวนสวยกลางชุมชนที่ถูกปรับปรุงให้เป็นพื้นที่พักผ่อน ออกกำลังกาย และเป็นแหล่งสร้างสุขภาพดีให้กับทุกเพศทุกวัยค่ะการปรับโฉมใหม่ของสวนสาธารณะกระทู้ครั้งนี้ ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ต ตั้งใจอย่างยิ่ง ให้ที่นี่กลายเป็นพื้นที่ชีวิตของคนในชุมชน ทั้งสวยงาม ปลอดภัย และใช้ประโยชน์ได้จริงในทุกมุมของสวนสาธารณะ โดยมีการออกแบบใหม่อย่างใส่ใจ ทั้งความต้องการของประชาชน และความกลมกลืนกับวิถีท้องถิ่น วันนี้เราจะมาออกกำลังกายเบาๆ กันที่ลู่วิ่งของสวนแห่งนี้ค่ะการเดินหรือวิ่งในพื้นที่สีเขียวแบบนี้ ช่วยให้หัวใจแข็งแรงขึ้น ลดความเครียด และยังทำให้เลือดไหลเวียนดีขึ้นอีกด้วยสำหรับใครที่ยังไม่พร้อมวิ่ง แค่เดินเร็ววันละ สามสิบ นาที ก็ช่วยลดความเสี่ยงโรคหัวใจ เบาหวาน และความดันโลหิตสูงได้แล้วนะคะ และแน่นอนว่าเรื่องสุขภาพดีไม่ใช่แค่การออกกำลังกายอย่างเดียว วันนี้รายการของเรายังอยากแนะนำอีกหนึ่งโครงการดีๆ นั่นก็คือโครงการ Phuket Health Sandbox โครงการนี้มุ่งเน้นการนำเทคโนโลยีด้านสาธารณสุขเข้าถึงชุมชน พร้อมให้บริการตรวจคัดกรองสุขภาพเชิงรุก เพื่อค้นหาความเสี่ยงตั้งแต่เนิ่นๆ และดูแลประชาชนในภูเก็ตให้มีสุขภาพที่ดีขึ้น สวนสาธารณะกะทู้ไม่ใช่แค่สวนที่สวยงาม แต่เป็นพื้นที่ที่ออกแบบมาเพื่อให้ทุกคนได้ขยับร่างกาย พบปะเพื่อนบ้าน และสร้างความสัมพันธ์ในชุมชน กิจกรรมกลางแจ้งเหล่านี้ช่วยเสริมสร้างสุขภาพกายและใจ ยิ่งถ้าเราหมั่นดูแลตัวเอง ตรวจสุขภาพสม่ำเสมอ ก็จะยิ่งช่วยให้ห่างไกลโรคได้มากขึ้นค่ะ และวันนี้รายการ เฮลท์ตี้ติดเกาะ by อบจภูเก็ต ก็มีความรู้ดีๆเกี่ยวกับสุขภาพมาเล่าให้ฟังกันเช่นเดิมค่ะ ช่วงสาระสุขภาพดี
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาพูดคุยกันเรื่องง่ายๆ แต่สำคัญมากๆ นั่นก็คือการออกกำลังกายค่ะ หลายคนอาจได้ยินว่าการออกกำลังกายให้ได้วันละ สามสิบ นาที ดีต่อสุขภาพแน่นอนค่ะ การออกกำลังกายที่เหมาะสมจะแตกต่างกันไปตามช่วงอายุ มีดังนี้ค่ะ วัยเด็กและวัยรุ่นอายุ หกถึงสิบแปด ปี เป็นวัยที่ร่างกายกำลังเจริญเติบโต ต้องการการเคลื่อนไหวเพื่อพัฒนากล้ามเนื้อกระดูกและระบบประสาท เน้นให้ทำกิจกรรมกลางแจ้ง เช่น วิ่ง เล่นกีฬา ฟุตบอล ว่ายน้ำ หรือจักรยานค่ะ วัยทำงานอายุ สิบเก้าถึงสี่สิบ ปี เป็นวัยที่ร่างกายแข็งแรงที่สุด แต่หลายคนกลับนั่งทำงานมากกว่าขยับตัว แนะนำให้ออกกำลังกายสัปดาห์ละ สามถึงห้า วัน ครั้งละ สาม สิบถึงสี่สิบห้า นาทีค่ะ กิจกรรมที่เหมาะนั่นก็คือ คาร์ดิโอ เช่น วิ่ง เดินเร็ว ปั่นจักรยาน หรือเวทเทรนนิ่ง เพื่อเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อและการเผาผลาญไขมันค่ะ วัยกลางคนอายุ สี่สิบถึงหกสิบ ปี ร่างกายเริ่มเผาผลาญช้าลง กล้ามเนื้อลดลง การออกกำลังกายที่เหมาะสมคือ เต้นแอโรบิก เดินเร็ว ว่ายน้ำ โยคะ หรือเต้นรำเป็นต้นค่ะ และสุดท้ายวัยสูงอายุ อายุ หกสิบ ปีขึ้นไป ร่างกายเปราะบางมากขึ้น ต้องเน้นการออกกำลังกายที่ปลอดภัย อย่างเช่น เดินช้าๆในสวน โยคะผู้สูงอายุ หรือเน้นความเคลื่อนไหวเพื่อเสริมความสมดุล ป้องกันการหกล้ม และคงความแข็งแรงของกล้ามเนื้อค่ะ การออกกำลังกายไม่ใช่เรื่องของวัยไหนวัยหนึ่ง แต่เป็นเรื่องของทุกวัย เพียงแต่ต้องปรับวิธีการให้เหมาะสมตามสภาพร่างกายของเราค่ะ ไม่ว่าคุณจะอยู่ในวัยไหน แค่ขยับให้มากขึ้นทุกวัน ก็เป็นการเริ่มต้นที่ดีแล้วค่ะ